สวัสดีครับบ้านสวน GNP DIY คลิปนี้จะมาแก้ไขไฟตุ้มที่ได้ ประกอบไว้นะครับ เนื่องจาก แบตเตอรี่อยู่ได้ไม่นานนะครับ ขนาดผมเอา สองโคมนะครับสองโคมมารวมกันนะครับ ให้เป็นสองก้อน ก็ไม่รอดครับ เลยจะใช้ตัวนี้ครับแทน 32650 นะครับ ของเดิม แบตมาน้อยมากครับ สองก้อน ไปไม่ถึงฝั่งครับ มาทำการ เปลี่ยนแบตใหม่นะครับ นี่ครับ สองก้อนไปไม่ สองก้อน ไม่รอดนะครับสองก้อน โอ้ผมหยอด กาวร้อนซะ ปืนกาวร้อนมาซะเยอะเลย แกะออกไหมนี่ แกะออกนะครับนึกว่าแกะ ยาก งัดหน่อยก็ออกแล้ว อันนี้น่าจะไปทำต้องเอามารวมกันถึง4ก้อนเนี่ย พอดี ไอ้โคมที่เหลือผมก็ได้เอามารวมให้เป็น4ก้อน เพื่อที่ให้มัน อยู่ได้นานครับเสร็จแล้วก็เอาไปใช้กับระบบ ปิดเปิดดีกว่าครับ ถ้าปิดเปิด อยู่ได้นานชัวร์นะครับ 100% ก็นี่ครับ BMS นะครับ ใส่ BMS เหมือนเดิมนะครับ ผมได้ ประกอบใส่บัตรกีสายไว้แล้วครับย้ำสายพวกนี้ไว้แล้ว ก็ เปลี่ยนได้เลยครับ ผม ใช้เป็น ตัวแจ็คของเดิมมันนะครับ จะได้รื้อถอดง่ายๆครับ อันนี้ก็ประกอบได้เลยครับ ก็ประกอบเข้าปกติเลยครับ ขั้วนะครับฝั่งนี้ครับที่เป็นอย่างเงี้ย เขาจะทำเป็นขั้วบวกไว้นะครับ ใส่เลยครับ ส่วนอีกฝั่งลบก็จะครับ เป็นสีเงินๆนะครับ อันนี้คือลบเลยครับ ก็ใส่น็อตเข้าไปได้เลยครับ ครีมไปไหนครีม ก็ประกอบเข้าไปก็อย่างนี้ครับเรียบร้อย ค่อนข้างง่าย หน่อยครับ ก็ใส่เข้าไปช่องเดิมเลยครับ ใส่ช่องเดิมเลยครับ ก็ปืนกาวร้อนหยอดหน่อยครับ ใช้ปืนกาวร้อนหยอดเข้าไปนะครับ เพื่อประคองมันนะครับ ใช้ปืน แล้วก็ ถ้าประกอบนี่ก็ ถือว่าครบแล้วครบวงจรก็ติดเลยนะครับเนี่ย นี่มีแบตหรือเปล่า ไม่ได้ใช้แล้ว ทำไมไม่ติด อย่าบอกว่ามันตัดไปแล้ว BMS ตัด 3.2 มีแบต มาตรงนี้หรือเปล่า BMS ตัดนะครับ BMS ตัดก็นะครับ P บวก P บวก P ลบ P ลบกับ B ลบนะครับ ติดนะครับ ติดแล้วครับ BMS ตัดนะครับ ทีนี้อันนี้ก็จะหนาไปแล้วครับ เก็บไปใช้งานอื่นไอตัวยางรองนะครับ ก็จะเอาไว้ใช้งานอื่น แต่ก็ต้องหาได้มาลองหน่อยครับ ผมจะใช้เป็นแอโรเทปของพอดีมีแอโรเทปแปะของแอร์นะครับ ผมก็ใช้แอโรเทปนะครับแปะ เพื่อกันหลอดไฟนะครับ ก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมได้เลยครับ เรียบร้อยเสร็จครับ คราวนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ อยู่ได้เช้าแน่นอนครับ แบต32650เนี่ยครับ ก้อนเดียวครับเนี่ยไฟตุ้มนะครับ ตอนนี้ผมก็ น่าจะทยอยเปลี่ยนครับ ใช้32650ให้หมดครับ เพราะว่าก้อนเดียวจบเลยครับ5 แอมป์6 แอมป์จบเลยทีเดียวครับ ก็เรียบร้อยครับท่านี้ ใช้ได้ครับ เปลี่ยนปุ๊บ ก็มีอันนี้ใช้เหมือนเดิม ใช้ไฟตุ้มเหมือนเดิมมีไฟตุ้มใช้เหมือนเดิมแล้ว ที่แบบทั้งคืนอันนี้ไม่ทั้งคืนครับเก็บไปใช้ระบบ ปิดเปิดเอาครับอันนี้ ก็ คลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ บ้านสวน GNP DIY สวัสดีครับ ขอบคุณครับ